3 พฤษภาคม 2564 สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอก 3 เสียชีวิตนิวไฮ 31 ราย สร้างผลกระทบเป็นวงกว้าง ล่าสุดยอดผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มสูงหลัก 2,041 คน ผู้ป่วยหลายคนต้องรอเตียงเพื่อเข้ารับการรักษา อีกด้านหนึ่ง ไทยอาสาป้องกันชาติสังกัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ภาคเอกชน ผู้ประกอบการ ต่างก็หาหนทางช่วยคนที่ลำบากกว่า ให้ผ่านพ้นวิกฤตโรคระบาดครั้งนี้ไปด้วยกัน ไม่ว่าจะวิกฤตไหน น้ำใจคนไทยไม่เคยขาด รวมถึงวิกฤตโควิดครั้งนี้ก็เช่นกัน ว่าที่พันตรีวิษณุเกิดกุลหัวหน้าภาคไทยอาสาป้องกันชาติ เปิดเผยว่า วันนี้ทางไทยอาสาป้องกันชาติสังกัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ภายใต้การกำกับดูแลของพันเอกภัทรชัยแทนขำ รองผู้อำนวยการกองกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้รับมอบหมายนำกำลังพลในพื้นที่อำเภอท่าชนะจำนวน 8 นาย เดินทางมามอบอาหารขนม เครื่องดื่มจำนวน 70 ชุด ให้กับโรงพยาบาลท่าชนะ สาธารณสุขอำเภอท่าชนะ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสมอทองอำเภอท่าชนะ โดยไทยอาสาป้องกันชาติขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ปัญหา ด้วยการส่งมอบอาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล เพื่อเป็นกำลังใจต่อสู้โรคร้าย ให้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติโดยเร็ว
ครับสวัสดีครับ ผมว่าที่พันตรีวิษณุเกิดกุล เป็นหัวหน้าภาคไทยอาสาป้องกันชาติ สังกัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในกองทัพภาคที่ 4นะครับ วันนี้ ทางชุดของไทยอาสาป้องกันชาติสังกัดของอำเภอท่าชนะ พร้อมกับหัวหน้าภาค เลขาภาคนะครับ จำนวนประมาณ8ท่านนะครับได้ดำเนินการ ในส่วนของทำข้าวกล่อง นะครับ มอบให้ กับ โรงพยาบาลท่าชนะ ของโรงพยาบาลท่าชนะ 50 นะครับ น้ำ 48 แล้วก็สสอ ของอำเภอท่าชนะข้าว 10 กล่องนะครับ น้ำ 12 แล้วก็สพสตสมอทองนะครับข้าว 10 น้ำ 12 นะครับ เราได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เวลา 10.30 น.นะครับ 3 จุด ตอนนี้ มาถึงสพสตสมอทองเป็นภารกิจ ของจุดสุดท้ายณเวลานี้ วันนี้ในส่วนของทสปชกรมน กองทัพภาค 4 นะครับ ของอำเภอท่าชนะได้ดำเนินการในส่วนตรงนี้ วันนี้ได้เสร็จสิ้นภารกิจและสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ช่วงนี้ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ตอนนี้ทางรพ.ต.สมอทองนะครับ ก็เปิดให้บริการในช่วงนอกเวลาตามปกตินะครับ ที่เพิ่มเติมก็คือช่วงนี้นะครับ ช่วงที่โรงพยาบาล ท่าชนะนะครับ งดให้บริการอยู่ช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีทาง โรงพยาบาลนะครับ ประสานกับทางหมอนะครับให้ส่งคนไข้มารับบริการที่เรานะครับ ก็ทางรพ.ต.นะครับ ก็มีทีมพยาบาลวิชาชีพ ช่วงนี้จะสลับกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรื่องการบริการนะครับ จะให้พี่พยาบาลนะครับ ที่อยู่ประจำของเราได้พูด เรื่องในการแนวทางในการรักษานะครับ ขอบคุณครับ
ลัคนาวันวิริยะตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสมอทองนะคะตำบลสมอทองนี้เราให้บริการ ทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็บริการวันเสาร์อาทิตย์มีคลินิกนอกเวลา แล้วก็จะมี เจ้าหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกันมาอยู่ซึ่งมีบริการทำแผลฉีดยา แล้วก็ประสานกับทางโรงพยาบาลว่าเราจะทำเต็มที่ตามศักยภาพที่เรามีก็ได้รับมอบหมาย ให้ บริการตรงส่วนนี้จากโรงพยาบาล แล้วก็ได้รับเสริม กำลังเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่าชนะก็มีพยาบาลมาแลก มาช่วยกันอยู่เวรแล้วก็ให้บริการ ในทุกๆด้านนะคะ ก็คือบริการรักษาพยาบาลเบื้องต้น ทำแผลฉีดยา
ส่วนสถานการณ์ผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี มียอดผู้ป่วยสะสมมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้น ทำให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นแท่นอยู่ในอันดับ 5 ของประเทศ อันดับ 1 ของภาคใต้ สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด -19 ของอำเภอท่าชนะประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 จากศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอท่าชนะแจ้งว่า มีผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรค 365 ราย ส่งตรวจไม่พบเชื้อโควิด-19 316 ราย ผู้ป่วยยืนยันรายใหม่ 0 ราย รอผลการตรวจ 40 ราย รักษาตัวที่โรงพยาบาล 5 ราย รักษาตัวที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี 2 ราย กลับบ้านแล้ว 2 ราย ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อโควิด-19 ในประเทศ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม 2564 มีผู้ติดเชื้อสะสมแล้ว 42,162 คน และมีผู้เสียชีวิตสะสม 182 คน ขณะที่เมื่อวานนี้ 2 พฤษภาคม ทางสบครายงานว่ามีผู้ป่วยอาการหนักเกือบ 954 คน ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ 270 คน ก่อนหน้านี้มีรายงานผู้เสียชีวิตรายวันติดต่อกันสูงถึง 21 คนต่อเนื่องในวันที่ 1 พฤษภาคม และ 2 พฤษภาคมนี้